เอาตรงๆเลยนะพี่ ถ้าเกิดพี่หมอรับน้องนาซาเข้ามาทำงานนะ มันจะสุดยอดมากเลย เวลามาออฟฟิศเราก็จะได้เห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาสบายอกสบายใจ
สบายใจเหรอ กูออกจะอึดอัด ทั้งคับ ทั้งแน่น
นี่แล้วลองคิดดูสิ ถ้าเกิดพี่หมอรับไอ้ตัวอ้นเข้ามาทำงานดูสภาพมันดู
โอ้ย ร้อน
แค่มะละกา
ต้องแค่มะละกา ต้องแค่มะละกา
โอ้ ใกล้เลยใกล้เลยทีนี้ใกล้เลย
ใกล้เลย
จังเลย
นี่
ก้มเลย นี่มึงอะ
ไอ้ตัวอ้น มึงรู้ไหมตูดมึงออกไอ้บ้าอย่ากระทำดิเจีย มึงรีบเก็บเดี๋ยวนี้เลยถ้าไม่เก็บกูจะเอาปูนขาวมาหยอดตูดมึงบ้า
โอ้ย
ขอขอโทษครับเออมันลั่นนะครับ
ไอ้บ้ากูเคยได้ยินแต่ปืนลั่นไอ้นี่ตดลั่น
มึงอะไร โอเคกูคิดแผนออกแล้ว เดี๋ยวนี้เลิกงานเสร็จปั๊บ เราชวนน้องนาซาไปต่อที่บางบาไหม
ไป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 
ไปไปไปกูเอาด้วยเถอะพี่น้องครับ
เราเราครอบครัว รักครอบครัวกันส่วนรักครอบครัวมึงก็รู้ว่ากูเป็นคนเทาเทาเราเราเรา
เทาเทา
ได้เดี๋ยวกูชวนเอง น้องนาซา
ค่ะ
คือ คืออย่างนี้นะครับคือวันนี้พวกเราเลิกงานแล้วเรามีโครงการว่าจะไปดื่มกันต่อที่บางบาครับบางบาร้านพี่เองสนใจอยากไปเที่ยวด้วยกันไหมครับ
ได้สิคะคืนนี้นาซาว่างพอดีเลยค่ะ
พี่พี่ครับผมก็ว่างขอไปด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ย นี่ไอตัวอ้นใครชวนมึงวะฮะ และอีกอย่างมึงไปมึงก็เข้าร้านกูไม่ได้หรอกประตูกูแคบ
เออยม มึงก็เวอร์เกินไปพี่น้องครับร้านบางบานะเว้ยไม่ใช่สวนสนุกบ้านคนแค่ดรีมเวิลด์มันจะได้เข้าไม่ได้อะ ไปได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปด้วยกัน
ขอบคุณครับพี่อู๊ดครับ
กูรู้สึกถูกชะตากับมึงมากเลยนะพี่น้องครับ คุณมึงเหมือนเมียกูเลยอะใส่วิกปุ๊บเนี่ยโอ้โหน้องลูกน้ำเลยนะมึง
ชอบ
ครับ
ถูกชะตา
ครับผม
อ่ะไปอยู่กับเมียไป
พวกมึงนะไอ้พวกใจแคบเดี๋ยวไปกับพี่ แยกโต๊ะกันกัน
พี่ๆค่ะ มาเต้นกันดีกว่าค่ะ
อืม
ขอพักก่อน
โอ้ โอ้ยหยุด
พอละ
มาบ้านกูแล้ว พอแล้วครับ
ไม่ไหวจังวะ
โอ้ยมันมาตั้งแต่น้องแตะไหลมึงแล้ว โอ้
พี่ๆสามคนน่ารักมากเลยค่ะ นาซ่าอยากทำงานที่เดียวกับพี่ๆจังเลยค่ะ
พี่ก็อยากร่วมงานกับหนู
กูไม่อยากร่วมงานอย่างเดียวหรอกกูอยากจะร่วมอย่างอื่นด้วย
แต่นาซ่าก็ไม่รู้นะคะว่า พี่หมอนเขาจะเลือกนาซ่าหรือว่าตัวอ้นนะคะ
เดี๋ยวพี่ช่วยพูดให้ครับเพราะว่าพี่สนิทกับพี่หมอนครับ
ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะพวกพี่จะสนับสนุนน้องเต็มที่
ขอบคุณนะคะ นาซ่าขอไปห้องน้ำก่อนนะคะ
จ้า บอกเลยนะถ้าพี่หมอนไม่รับน้องนาซ่ากูจะจับพี่หมอนนั่งยาง
ถ้ามึงทำอย่างนั้นน่ะกูจะเป็นคนออกค่ายางเอง
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร